นางเอกค่ะมื้อนี้ แล้วก็เลี้ยงน้ำทีมงานนะคะ ทุกแผนกเลย
เมื่อกี้ลืมกด
หยิบไป บอกให้แก้มปนัดดาหยิบย่างกายสามรอบแล้วบ่หยิบนี่
แม่ฮักสมปองบ้านน้องเพิง
บ้านนางเอกทุกท่านเลยค่ะ เอาผู้ใดใส่วิกสกาย <laughs> นึกว่าแม่นนั่นหนุ่มเอกวงหนึ่งม้าสันดัก <laughs> เอาพ่อสวัสดีค่ะ <laughs> ใส่เต้นแม่อยุใส่
พูนอยู่ติดเต้นใหญ่ไอ้ของลำเพลินโชว์ป่ะเต้นหัวป่ะ
โอ้
แล้วเข้าไปหาน้องแก้ม ก่อนตีลูกก่อนเธอน่ะเธอหลับเธอมาตอบแชทเราจะเกีย
อะ แม่
เธอก็รอเธอตื่น
แล้วเข้าไปให้เน่เน่กับแก้มพุลพันธ์เหรอ
แก้ม1,000ในเนี่ย200หรือเท่าไหร่เนี่ยละหรือ1,000ก็ประจัก ไอ้หนูมาเอาเข่าแม่
ที่อัน
แม่แล้วเอาให้อีหนูมาเอา
น้องๆแดนไทยบ่คันเอาน้ำมาเอาเด้อค่ะ อันหยิบได้เลยเด้อค่ะหยิบได้เลยนะคะ โอ้ย
แม่หนูเป็นแดนน้ำได้บ่คันว่าเป็นแดนนี่กินได้บ่
อะ อีหยังมาร้อนพงร้อนผมเขาบ่คันได้ขึ้นห่านสิมาสวยหยังเขาต้องหน้าสดค่ะ
เหลียวแต่เว้ยเขาเป็นคนสวยเนาะ
หยิบ
เอากล้องนั่นละ
นี่ไก่กับหมู อันนี้หมูบะ มีแต่ไก่กับหมู
อย่าว่า ย่อดีๆอย่าว่าเยินหลาย
ขอบคุณมากนะ
แม่อะไรแม่สมปอง
แม่สมปอง
ขอบคุณแม่สมปองนะคะ
ทำเด้ลูกจะของยังลืมเสื้อ
บ่ลืมไม่ตอนแรกแม่ที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไงวันนี้แม่เขามาไล่สดไข่
ผ่านเข้า น่าแล้วถามกันเลยว่าแก้มอยากผู้เดียวว่าสิซื้อมาให้ถุงเดียวค่ะ
แก้มอยากผู้เดียวอันนี้คือเขาบอก อันนี้จ้ะ
จ้าบอมันเอามายากไงแล้วมันก็กินยากทั้งเรื่องอาจารย์นักดนตรีเนาะ
สวัสดีจ้า
บอกตอนแรกแม่นึกว่าเราซีให้เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวมาเลยนะความคิดแม่น่ะ
แล้วก็ว่าอยู่ลูกอยากอะไรเห็นน้องแก้มบอกอยากก๋วยเตี๋ยวก็เลยว่าจะซื้อถุงเดียวมาให้นะเพราะว่ามันกินยากมันกว่าสิหาแนวใจ
อ๋อก็อยากกินไงมันจังแซ่บ
ก็เลยเกิดที่ข้าวกล่องนะคะ
ค่ะขอบคุณแม่สมปองนะคะผู้สนับสนุนน้องๆแล้วก็พี่ๆแดนทุกๆท่านแล้วก็ ศิลปินทุกๆคนนะคะกะจะกล้องนี่60
เข่าเฉพาะทีมนางเอกแล้วก็ทีมอาจารย์นักดนตรี
ทีมนางเอก
แต่ว่าอันหน้ามา 60เยอะ
ทีมนางเอกหว่า
ท่านมาพ่อเดี๋ยวไปเอาเพิ่มที่แรกน้ำจะให้แค่แดนแต่ว่า ทุกทีมงานเลยบัดนี้กินยาก
พ่อได้จ้ะ
พ่ออันยิบน้ำได้เด้อค่ะ อันนี้นี่ค่ะหนูบ่ได้ไปเฝ้าแต่ว่ายิบได้เลยหนูค่าจัดของอยู่
ปานเขาอีหูเนาะโอ้ยเบิ่งวางได้บ่เนี่ย
นี่ค่ะ ยิบได้เลยค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ เพื่อ
ขอบคุณไหมฮักเพิ่ง
ขอบคุณนะฮะ
แก้มแก้มก็ดีแก้มเบิดมือพ่อมือน่ะ
แก้มมาแก้ม พ่อมาแก้ม
แก้มแก้มเบิดมือมือเนี่ย
พ่อสวัสดีครับขอบคุณครับ
โอ้มา
วันนี้พ่อได้คลิปเดียวหนึ่งยังเด็ดเลย
จะไปหาเฮ็ดแกล้งกันนะไอ้คนนะ
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่นั่งอยู่ในเต็นท์ ทักแม่ให้หลายๆเด้อวะนะ
แท็กความเด้อแท็กความเด้อ
แม่นั่งเยี่ยมมานี่
ไทยขายไปนั่นก็แท็กความรถ
บ่ค่อยได้เห็นเด้สาวจังซี่
ว่าไทยปั่นนั่นก็แท็กไปเลยโอ้โหดู
บ่ค่อยได้เห็นครับ
สวยนะน่ะ ว้าด บรรยากาศยามแล้งยังสวยเลย
มากเลยครับ
โอ้สวยมากๆแก้ม
งามมี
เริ่มเย็นเลยนะครับตอนนี้
แม่น
มึงพอจะมาถ่ายมุมจังเห็นแต่ขาหันเห็นบอกงามบอก
งามกล้องกล้องงาม แม่เอาไว้ในเต็นท์เอาไปถ่ายคลิปก่อน นี่นะคะ
ไปคุยนั่งคุยพี่เอก
ขอบังน้ำเอาน้ำแดง เราหยิบไปแล้วน้ำแดงน้ำแดงไม่น้ำส้ม พ่อหยิบน้ำ
น้ำไหนลูก
นี่ มันเอามาแจก ได้แล้วได้แล้ว
เดนเซอร์เราเฮ็ดได้ยังลูก
ได้แล้วไอ้ายได้ไอ้ายพี่แพงยังบ่มาเอามันบอกพ่อเอาไปให้ไอ้ายก็ได้ ได้เอ๋สวัสดีครับ
สวัสดี
กินข้าวยัง
ยังเลยเพิ่งจัดของเสร็จ
โอเคครับ
เพื่อขอปองนี่บอก
ฮะ
เพื่อขอเป็นสุบอก
อืม ไม่ตอนแรกจะเปลี่ยนนี่แหละแต่ไม่เปลี่ยนแล้ว
เอาก็ไปเปลี่ยนข้างแม่นี่เลย จะมีไฟมี
ชิบชิบชิบ เรียบร้อยค่ะพ่อแม่ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีกำลังอุ้ยสวยมาก แป๊บนึง ถ่ายรูปกัน ปาบ พ่อ <laughs> ว่าลูกหนูเอิญซื้อ อ๋อพ่อดีจ้า เอาเป็นผู้หญิงนะพ่อ ใช่ค่ะถ่ายคลิป
พี่น้อง มันงามมันดีพี่น้อง
โอ้ยให้มาย่องไร
เนี่ยโอ้ยออกมา
มองงานมือเดียวค่ะมือจะเพิ่งซื้อคือความใส่เสื้อบอลเกม
สวยจริงอ่ะ เป็นสาวยิ้มยิ้มยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ยิ้มไหนวะเนี่ยค่ะเขียวอ่ะ
เออสะอ่อน
ไปค่ะ วันนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่อย่าลืมซื้อบัตรด้วยจ้า123 บาท
ใครที่ขึ้นโชว์สุ่มแดง
มี
ไปรับ
รับอะไร
ใครรักพี่บุกเอาของพี่วัดส่งไป
โชว์พี่วัด
เขียนชื่อไว้ก่อน
เอาอะไรเอ่ย สวัสดีจ้า
โชว์สุ่มแดง
ไปเอาซุ่มไปเอาซุ่มก่อน ไม่หนูว่าหนูต้องยกไอ้นี่มันนี่เลยแน่เลยวะ แม่ แม่มิก แม่หนูเอาลังมาไว้นี่ได้ไหม
ได้ นี่ไงแม่ก็เสียบไฟไว้เผื่อหนูเปลี่ยนสูท
โอเค พี่ หนูจะมาอยู่ตรงนี้
เข้ารูนี้เหรอ
ใช่รูนี้ พี่ห้อยไปข้างๆก็ได้
สาวน้อยยังไว้มีเปลี่ยน
เดี๋ยวหนูไปเนี่ยลากลังมาไว้นี่ ฮะ เออ พี่เอาไว้ข้างๆก็ได้ เออว่าไปยัง เอาไว้ข้างๆไว้ข้างๆไปข้างๆครับ เราต้องไปเอาเดี๋ยวเราไปลากลังมาก่อน หนูเอาลังมาไว้ข้างแม่ ถามพี่เพิ่นโอ้ มีหอดบ่อน้ำบ่พ่อแม่
10 บาทค่ะ
ฮะ
ให้10 บาท เพราะว่าไม่เก็บ ไม่เก็บ
พ่อกันอีกแล้วพ่อ
10 บาทพวกความเสี่ยงคือการลงทุน
ฮะ
อ่ะโชว์อันนี้โชว์พี่วัดนะลูกโชว์พี่วัดนะ โชว์ซุ้มแดงมาใส่โตคาดเอวไหม ไม่ได้ใช้ของโชว์พี่อุไอพี่ปอมแปมขึ้นแล้ว
ขอหน่อยครับ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้คนละชิ้นนะหายแล้วหายเลย เขียนชื่อ
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วก็หาย
ค่ะ เอาแม่ ขออย่าไปคลิปนะคะพ่อแม่ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีจ้า